และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวรรณชัยช่อง Super Model Networks นะครับวันนี้คุณมน
ค่ะ
นะครับ มาที่จัสมินคนเยอะมากเลยอ่ะคุณมนแนะนำตัวเองนิดนึงทุกคนรู้จักคุณมนผมยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุชานันท์จรัสวิไกกุลนะคะ มนค่ะ
นะครับ
เปิดโอกาสนะผู้เปิดโอกาสคือคุณเบญจาแสงชัยอรุณค่ะ
อ๋อนะครับสุดยอดเลยกับ Jasmine Inter วันนี้กับการประสบความสำเร็จคนเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้มาทำไมกันครับ
วันนี้ทุกคนก็คือมาหาช่องทางที่เขาจะประสบความสำเร็จหาเงินนะคะ เพราะว่าบางคนก็เป็นลูกจ้างหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ อยากจะมีธุรกิจเสริมแล้วก็มั่นคง
โอ้เสริมแบบเงินล้านเลยนะคุณมน
ใช่ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าจัดจัดหมื่นเขาให้ได้อะค่ะ
อ่าฮะนะครับคุณมนนะครับอยากจะฝากอะไรที่ไปให้กับพี่ๆน้องๆที่กำลังจะก้าวเข้าสู่นะครับ
ใช่ค่ะ
Jasmine Inter บ้างครับ
ค่ะมนก็อยากจะฝากอยากจะฝากนะคะ ว่าวันนี้นะคะ บริษัทจัดมินนะคะโปร่งใสไม่ขายฝันจริง ๆนะคะ แล้วก็มนคิดว่าจากเวลาที่มนทำงานมาปีกว่านี้ค่ะมนมั่นใจเลยค่ะ มั่นใจแบบเกินร้อยค่ะว่าที่นี่นะคะทำได้ใจจริงนะคะ แล้วก็แผนการตลาดนี่เรียกว่า คนที่ไม่เคยทำก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ
เป๊ะ
อันนี้จริง
อืม
ๆ เลยค่ะ ที่อยากจะบอกค่ะ
นะครับเขาอยากจะรู้จักคุณมนนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางภาคอีสานบ้างทางเหนือบ้างนะครับเบอร์โทรอะไรครับคุณมนครับ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์แปดสี่ค่ะเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะสองหกศูนย์ค่ะ และอีกเบอร์นึงนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะหนึ่งเก้าสามนะคะหกสามหกเก้าค่ะ มนค่ะ
นะครับติดต่อได้เลยเนาะนะครับเป็น
ค่ะ ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะว้าว
อ่าโอ้ว้าวว้าวว้าวเวลาเงินทองไหลมามันไม่เคยหลับจริงไหม
ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นเรานะครับสามารถนะครับดูแลนะครับเพื่อนๆทีมงานได้แน่นอนหวังว่าคุณมนนะครับคงจะให้เกียรติเข้ามาร่วมกับรายการของเราบ่อยๆกับ Jasmine Inter Super Model Networks กับผมกิรติอนันต์สวนชัยนะครับอย่าพบเจอกับผมครับอีกสักครู่เดียวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ